มาสวัสดีท่านผู้ชมครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับผมดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว คลิปนี้ พาพี่น้องนะครับผมบุก สำนักงานครับ ของเสียนินครับผม พานินกรุ๊ปครับ พาใครมาเอ่ยวันนี้นี่ครับ พาสาวคนนี้ครับมาครับวันนี้ครับ นี่เป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำนะครับ <laughs> เบื้องหลังของการถ่ายทำนะครับ จะทำ คลิปนะครับรถคันนี้ครับรุ่นนี้นะครับวันนี้ FRR 210ครับ isuzu ครับ พานางเอกของเรานะครับมา
สวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ มายังก่อน
ไม่ยัง รถใหม่ มีรถไหม
มานี่ครับ
ครับอยู่นะครับสะดวกดีด้วยแหละ
เดี๋ยวเราจะมา ทำคลิปครับวันนี้ครับผมส่งให้กับ isuzu ตรีเพชรนะครับ ทีแรกนะครับผมว่าจะได้มาพรุ่งนี้ครับ พอดีวันนี้สาวตั๋นว่างพอดีครับผมสาวตั๋นว่างพอดี
ภาษารีวิวล้อใหม่
คิดไปถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็เลย มันจะยุ่งนะครับมันจะยุ่ง พรุ่งนี้เพราะว่าสาวตั๋นก็มีงานนะครับผมก็มีงานด้วยนะครับ
ไป
วันนี้ก็ว่างพอดีก็เลยชิงมาวันนี้เลยครับ ชิงมาวันนี้เลย
ครับ
เกียร์หนึ่งมันอยู่ทางไหน
กำลังรีวิวอยู่ครับ
เกียร์หนึ่งมันอยู่ทางไหน
เกียร์หนึ่งมันมีอยู่หัวเกียร์ครับ
เออโอเคเออมันจะมีบอก
ฮะ มันอยู่ทางหลังปะเกียร์หนึ่ง
รีวิวครับรีวิว รีวิวรถครับ
ผู้ใดโทรมา
เสียวุฒิครับเสียวุฒิเอารีวิว210นี่ละอีกละ
ไอ้วุฒิเดี๋ยว ไอ้วุฒิอยากเห็นเดี๋ยว
ได้ไหมล่ะบ่ได้ไหมล่ะบ่
คอนเทนต์ของเราก็จะมีว่า จะให้นางเอกนะครับของเราไป ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
นี่จะ
แบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนึงนะครับผม
ครับนี่จะ
ก็จะค่อยๆเปิด
เรารถเนี่ย
โลโก้ออกนะครับ <laughs> ประมาณนี้เห็นปะ <laughs> ประมาณนี้
เดี๋ยวคันมุดก่อนคันมุดก่อน
ครับไม่ใช่ต้นบ่
นี่เป็นเบื้องหลังนะครับไม่ใช่ยังไม่เอาจริงนะครับยังไม่เอาจริงนะครับนี่
อ๋อครับ
<laughs> ที่เลือกคันนี้ก็เพราะว่า มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของทาง isuzu นะครับ ก็คือเขาเน้นบอกว่าให้เป็นตัวล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดพอดี เราจะสังเกตตรงกระจังหน้านะครับ ถ้าเป็นตัวล่าสุดนะครับ มันจะเป็นเฉียงแบบนี้ครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็น คล้ายๆกับตาหมากรุกครับพี่น้อง ตรงนี้ครับ
ขอเป็นสามี
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ล่าสุดไม่ล่าสุดก็ลองดูยังไม่ได้ทะเบียนครับ <laughs> ยังไม่ได้ทะเบียน <laughs> ไม่ครับ ใหม่ล่าสุดครับ
เนี่ยไปย่างผ้ากินของมันไกลพุ่งออกเลย <laughs> ว่าแล้วหิวนะ
เบิ้ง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 
ว่ามันหิวมันหิว
เบิ้งเบิ้งจังไรด้วยเบิ้งจังไรด้วย
เปลี่ยนกล้องไม่หรอวะ
อ่ะเบิ่งได้คลิปเบิ่งได้คลิป
ฮะ
เปลี่ยนกล้องไม่หรอ
ดูครับดู
เฮ้ย
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง ให้ชมเป็นออเดิร์ฟนะครับ คลิปนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะครับ เดี๋ยวของจริงนี่มีอะไรให้ดู
เอาผ้าไปกินของมันไกลตัวละ
มีเด็ดเด็ด มีเด็ดเด็ดให้ดูกว่านี้อีกนะครับผม เขาจะเน้นให้เราถ่ายภายในนะครับผม ให้เราถ่ายภายในนะครับคลิปนี้ เขาจะเน้นให้เราทำภายในนะครับ พวก การใช้งานต่างๆนะครับ พวก อุปกรณ์การใช้งานต่างๆนะครับ พวงมาลัยอะไร พวกนี้นะครับ ขับง่าย ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับ คอนเทนต์ก็จะประมาณนี้ครับ Isuzu FRR ขับง่ายครับผมนุ่มนวล ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับดีประมาณนี้ นั่นปะ
ได้ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับดี
ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีประมาณนี้ ชมเป็นออเดิร์ฟก่อนครับ
เสียเงินไปใส่
ครับบ่ ไปพุ่นแล้ว
ฮะ
ฮะ
เสียเงินไปใส่
เราไปทงเราไปพุ่นละไปบ้าพุ่นละ
ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว ไปท่ง
เอารถไถไปใส่บัด
ฮะ
รถไถไปใส่
อยากเด้อบัดเนี่ย
ไปนะโมนี่คือรถ
โอ้ย
นั่งในซ้างมันเนี่ยเนี่ย
กันนั้น
สิไปบ้าพุ่นละ
ฮะ
ไปบ้าพุ่นละ
คือไปลงบ่อเสียมันแล้วก่อนคำ ไปลงงานในบ้านมันจะไปงานใหม่
โอเค
อันเกินรถอัน
ฮะ
ไปยังไปล่ะ ไปขึ้นซุปที่ซุปหมา เพื่อมากาจังไหน ตอนเกือบขึ้นรถ
สวัสดีค่ะ
ใจว่า
เฮ้ย
บ่แม่นอันคนอยู่ตารางว่ามันย่นเกือบขึ้นเนี่ย
เกือบขึ้นรถเด้อ เอานี่เป็นเบื้องหลังของการแสดงนะครับของการถ่ายทำนะครับผม ดูครับรถเสียนินครับ อันนี้จอนี้มันยังไงไม่รู้ครับมันหลุดครับ ผมก็พยายามที่จะเอา
เอาอันนี้มามัดไว้
มา ใส่ไว้ให้มันครบนะ
เอาเยอะ
<laughs> เพื่อที่จะ ได้ถ่ายให้เขาเนาะ
เดี๋ยวเอาอีก
ในบริษัทเขานะครับผม
เอาอีกเอาอีก ลงแบบ
เอา อย่างลงมา เออหันละ
เอาท่าไหน
นี่แหละพอละ เอา
โอเควางหัวสุดก็พอละ
โอเคครับ มาถึงบ่อดินนะครับผม นี่ เป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำนะครับ
โอ้ยขับต้องรถมากกว่านี้ได้กันถ่ายรูปรถเนาะ
<laughs> นี่อยู่กับบ่อเสียนนินนะครับ เจ้าซานี่ครับ SY
เบิ่งหัวรถมันล็อกมาอยู่
ฮะ
เอารถมันล็อกมาอยู่เที่ยงอยู่ไปไหนผมแย่ๆอยู่
<laughs> เป็นยังก่อน
หัวรถมัน
ใส่ลายอาร์ตเนี่ย
ไว้
กินนุ่น
อีต่อควักคนแล้ว
ใส่หลายเลยเฮลโล <laughs> เต็มเหยียดเลย ตัก เอามันพ้นหมองหินแล้ววะ
มันที่มันเบิดได้เบิดทุกหม่อง
คือตักไงแต่เมื่อนั้นคือตักยากแต่
ไหนก่อน
เมื่อนั้นคือตักยากแต่สนอก
เอามันจ่อวันจิต
โอ้
ถ่ายไปถ่าย
อันนี้จะใส่เยอะหน่อยครับเป็นงานสต็อกครับผม งานสต็อก ไปสต็อกที่ บ้านของเสียนินนะครับ ใส่อีกใส่อีก คือใส่หน่อยเถอะ
เดี๋ยว มือต่อควัก
ฮะ
มือที่ต่อควัก
โอ้ยใส่เล่าหน่อยครับเป้เราพอใจเด่นไอ้อาร์ต <laughs> ดูเสียอาร์ตจะขึ้นได้ไหมครับขึ้นบ่อครับ นี่ครับ
ผู้บาย
ฮะ ไปแล้ววะ
อาจจะของ เปลี่ยนเลย
เอาโอเคครับเราก็เดินทาง กลับบ้านนะครับผม หลังจากที่ ไปถ่ายคลิปนะครับไปถ่ายทำนะครับ คลิป รถ isuzu ครับ ทำคลิปรถ isuzu นะครับ ก็ เสร็จสับเรียบร้อยลงไปนะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มนะครับมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็ เดี๋ยวไปรอติดตามกันดูนะครับผม เดี๋ยวเขาจะให้ แล้วเราจะทำคลิปแล้วก็ส่งไปที่บริษัทก่อนนะครับ ถ้าคลิป มัน ไม่มีอะไรที่น่า ที่จะให้ตัดอีกนะครับ เขาก็จะให้เรา ลงได้เลยนะครับผม ก็ไปติดตามดูคลิปนั้นนะครับ ว่าจะออกมายังไงครับ ความสนุกนะครับวันนี้ ความเซ็กซี่ของสาวตั๋น <laughs> ไม่
บ่ได้เห็นง่ายๆได้นี่
ปกติเราก็จะไม่เห็นง่ายๆนะครับ
บ่ได้เห็นง่ายๆเด้
มี <laughs> ในคลิปนี้เท่านั้นครับ <laughs> อีกโดนวู้สิพออยู่กว่านี้พี่น้อง
โดนเยอะ
<laughs> ไม่ค่อยเจอกันได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวไป ถ้าสมมติว่าบริษัทเขาไม่ให้เราตัดเพิ่มอีกนะครับ ผมก็จะส่งไป พอส่งไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกมาว่าจะให้ลงวันไหนนะครับจะให้เรา เอาคลิปนี่ ลงในช่องวันไหนครับ ก็เราก็จะได้ดูกันนะครับ ถึงยังไงก็ต้องได้ลงช่องเราอยู่ดีครับผมแต่ว่า คลิปนี้ก็คือมันจะผ่านการตรวจสอบจาก บริษัทก่อนนะครับว่า มันถูกต้องไหมมีเนื้อหาที่ ตรงตามประเด็นที่เขา บอกไว้ไหมครับผม ที่เขา ให้สคริปต์เรามานะครับว่าให้เน้นตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ เอาโอเคครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปเบื้องหลังของการถ่ายทำนะครับ อันนี้เป็นออเดิร์ฟให้เราได้ดูก่อนนะครับ <laughs> ให้เราได้ดูก่อน
ค่ะ
<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ